International กดแล้วปุ๊บไฟก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เปิดก็ไม่ขึ้น ไม่มีอะไรเลยเพื่อนเอ้ย เปิดเป็นไฟแดงนะ สวิตช์เสียหรือเปล่า หรือว่ามีจุดอื่นจุดใดมีปัญหาหรือไม่อย่างไรจะไปเรียนทาทำการซ่อม ที วี INTER Nationl ครับ สำหรับรุ่นนะครับ สิบสี่ สิบเจ็ด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นะครับดำเนินการแกะฝาเครื่องออกมาครับ เห็นมีการบูตไส้หลอดนะเพื่อน ดูดิ แสดงว่าหลอดภาพตัวนี้มันมีอาการเสื่อมแล้วนะพูดถึง โอ้โหนะครับ หลอดภาพทีวีจีนมันเป็นหลอดภาพมือแปดนะเพื่อนนะ หลอดภาพเก่านะครับ มันเป็นจอคอมพิวเตอร์เก่าบางที อ่า แต่ว่าตัวนี้ก็มีการดัดแปลงนะครับ อ่า ทีนี้นะ บางทีเขาใช้จอคอมเก่านะมาทำนะครับ ใส่บอร์ดใหม่ แต่ว่าตัวนี้ก็ ช่างผู้ดำเนินการเนี่ยทำไปก่อนแล้วล่ะ ก็คือมีการบูตไส้หลอดเนี่ย แสดงว่าหลอดตัวนี้เนี่ยก็น่าจะหมดอายุนะครับ บอร์ดใหม่นะครับ สวยงามนะ ฝุ่นอะไรก็ไม่ค่อยมีนะ สวยงามนะครับ ก็คงจะทำมาได้ไม่นานนะครับ แต่กวดตัวนี้ก็ยังไม่หมองนะครับ นะครับ จอน่าจะเสื่อมนะเพื่อนนะ ลักษณะนี้ครับ ทีนี้จอมืดนะ หมายถึงจอมืดนะ จอมืด อืม นะ ดูดิ ดูนะ ดูไฟฮีเตอร์นะ ไฟฮีเตอร์มันอยู่ตรง ตรงนี้นะ ตรงขาตรงกลางเนี่ย เวลาวัด วัดให้แม่น ถ้า ถ้าไม่แม่น อย่าวัดตรงนี้ มาวัดตรงนี้นะ เห็นไหม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ น้าไปถึงนะ เออ ไปไหนอ่ะ เนี่ย กาวหลุดเปล่า นะครับ แล้วทีนี้ไม่ ไม่โผล่ตรงนี้ด้วยนะ ไม่โผล่ตรงนี้เลย เห็นไหม นั่นก็หมายความว่าไฟฮีเตอร์นะ เพื่อนไฟฮีเตอร์นะครับ ในส่วนของไฟจุดไส้หลอดนะครับ หายไป หายไประหว่างจุด connect นะฮะ จุด connect เนี่ย มานี่นะ เกิดอะไรขึ้นนะ นะ มันหายไป เพื่อนครับ อาการที่มีปัญหาอยู่ที่นี้นะฮะ ก็คือในส่วนของไฟนะครับ ไฟฮีเตอร์นะครับ ที่เขาจุดไส้หลอดเนี่ยนะครับ มันมาไม่ถึงจุดนี้ มันอาจจะหลุดจะขาดจะมีปัญหาได้นะครับ นี่เนาะ นะครับ สายมันต้องขาดแน่ๆเลยเพื่อน มันจะขาดจุดนี้ไหม ลองดึงดูดิ ไม่ใช่นะครับไม่ขาดนะ จุดนี้ขาดไหมครับ ทีนี้ไฟไม่ถึงฮีเตอร์นะครับไฟมาไม่ถึงฮีเตอร์เลย ไส้หลอดไม่ติดพอไส้หลอดไม่ติด มันก็ไม่มีภาพนะ มันก็เป็นเหมือนกับว่าเราเปิดไม่ติดนะ แต่จริงไฟไม่ถึงไส้หลอดนะ ดูกัน ทีนี้นะครับเพื่อนครับในกรณีที่ไฟไม่ถึงไส้หลอดนะครับในส่วนของการบูตไส้หลอดไม่มีความหมายนะครับ ในส่วนนี้ยกเลิกออกได้เลยนะครับ มันไม่ได้เป็นที่จุดนี้นะครับเป็นที่ไฟไปไม่ถึงไส้หลอดนะครับ มันอาจจะมีในส่วน ตัวนี้หลุดหลวมไปนะครับ มันต้องเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ยกเลิกนะครับ การบูตไส้หลอดนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เพื่อนครับ ผมได้ดำเนินการนะครับเอาตัวต้านทานนี้ใส่เข้าไปตามเดิมนะ การบูตไม่ต้องบูตแล้วนะสายเส้นนี้ยาวพอนะ ก็เลยต่อจากจุดนี้นะครับมันมีปัญหาที่จุด connect นะครับ ตรงปลั๊กเนี่ยฮะ อ่ามาจนถึงไส้หลอดนะครับมันหาย ผมก็ดึงสายเส้นที่เขามีอยู่แล้วนะครับมายัดเข้าไปที่ไส้หลอดไปเลย เนี่ย มันเป็นการกระทำที่ลักไก่มากนะครับอย่าปาก นะครับเป็นประมาณนี้ จัดไปครับ ได้แน่นอนไม่มีปัญหาแล้วครับมันขาดมันไม่รู้คอนี้หรือว่าคอด้านนี้มันขาดนะขี้เกียจตามหาเอามาอย่างนี้เลยครับขนานเส้นนี้มาเลย เนี่ยครับลงไปเลยเนี่ยจุดไส้หลอด คักระบาดมันต้องสุดยอดแน่ๆ ไฟก็แดงนะพูดถึงนะมันไม่ได้เกี่ยวเลยกับไฟแดงนี่ไฟแดงไม่ได้หลีลงอะไรเลย นะไอ้ที่มันไม่ขึ้นมาทีแรกๆเนี่ยไอ้เกิดจากอะไรอ่ะเกิดจาก เอ้ยเอาเฮ้ย เกิดจากในส่วนของไอ้ไฟไปเลี้ยงไส้หลอดไม่มีที่จริงเครื่องมันทำงานแต่นานแล้ว ไฟไส้หลอดไม่มีไม่ติดนะครับ แล้วทีนี้ ในกรณีที่ไฟไส้หลอดไม่มีก็ มีการบูตไส้หลอดเอาการบูตไส้หลอดออกนะครับหลอดภาพไม่เป็นไรเลยสวยงามมากสีฟ้าสวย นะครับ ไอ้ที่มันจางมันอะไรไปมันใช้งานไม่ได้ก็ไฟไส้หลอดมันต่ำไปนั่นเองนะ ที่สวยงามสุดยอดมากเลยนะเพื่อนเอ้ย หลอดภาพสวยงามเลยไม่ได้เสื่อมอะไรเลยนะฮะ ดูดิ ชัดเจนดีนะครับ อันนี้ผมก็นิมนต์พระอาจารย์มาแล้ว สวยงาม โอ้โหนะครับ International นะครับสวยงามนะสวยจริงๆนะครับ แต่ว่าภาพถ่ายออกมามันไม่ค่อยดีแค่นั้นเองนะ อ่า นะครับภาพสวยงามนะครับ เราเพื่อนฟังนะครับในส่วนของไฟไส้หลอดเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ หายไปนะครับใช้เวลาทาตามหาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อสายใหม่เลยสุดยอดมากเจอกันใหม่คลิปหน้า นะ
นำต่อตะมาเด้อทานมาฟังเรื่องนี้ท่านดีต้องคุณค่าตั้งแต่
สาธุสวัสดีครับ